เสียงอะไรเสียงหลงป่ะครับ ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ ได้ยินไหมได้ยินอ๋อเอามีนี้ก็มีนี่หว่าสิ่งที่เธอกำลังจะได้ยินทุกคำนับจากนี้มันเคยเป็นความลับซ่อนอยู่ Hidden Track ของ Trinity ครับแจ็คกี้เอาเยอะๆนะไม่อยากกินชานมไข่มุก เยี่ยมครับ สวัสดีครับแฟนๆ ELLEthailand ครับผมปอร์เช่จาก Trinity นะครับผมวันนี้นะครับผมได้รับ Challenge มาจาก ellemusic Station นะครับผมแต่ก่อนจะเริ่ม Challenge กด Subscribe ข้างล่างก่อนเลยนะครับผมเริ่ม Challenge กันเลยครับ เหงา เหงายิ่งกว่าเหงา ทำไมต้องเป็นเราที่อ่อนแออย่างนี้นี่ มีไหมแค่ใครสักคนเหงาครับผมของ Retrospect ครับ
เหงายิ่งกว่าเหงา